สวัสดีครับพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้าเรากลับมาพบกันกับพระสัญญาประจำวันนะครับวันนี้วันศุกร์ที่ 21 พฤษภาคม 2021 นะครับและพระสัญญาประจำวันวันนี้นะครับเป็นพระสัญญาที่พระเจ้าทรงประทานให้แก่ผู้ที่ต้องการมีสติปัญญาที่จะดำเนินชีวิตนะครับในการเผชิญความยากลำบากนะครับเราจะกลับมาทบทวนดูพระสัญญาของพระเจ้าด้วยกันอีกครั้งหนึ่งในข้อนี้นะครับ ช่วงนี้เราจะนมัสการพระเจ้าด้วยกันหนึ่งบทเพลงนะครับเพลงที่บอกว่าวางภาระนะครับ ในเวลาที่ใจอ่อนแรงมีกำแพง กั้นขวางหนทางข้างหน้า จิตใจที่กังวลอ่อนล้าไม่เห็นหนทางไป เมื่อมองที่พระคำพระองค์ที่ได้ทรงตรัสไว้ด้วยพระสัญญา ให้เอาความกังวล ภาระมา วางไว้ที่พระองค์ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป อีกครั้งหนึ่งครับในเวลาที่ใจ อ่อนแรงมีกำแพงกั้นขวางหนทางข้างหน้า จิตใจที่กังวล อ่อนล้าไม่เห็นหนทางไป เมื่อมองที่พระคำพระองค์ที่ได้ทรงตรัสไว้ด้วยพระสัญญา ให้เอาความกังว นภาระมา วางไว้ที่พระองค์ เอเมน ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป ผู้ที่เหน็ดเหนื่อยและแบกภาระหนัก ผู้ที่เหน็ดเหนื่อยแบกภาระหนักให้เข้ามา ที่พระองค์ พระองค์จะทำให้ใจหายเหนื่อยและพบสันติสุข เที่ยงแท้ ข้าเชื่อและไว้วางใจ ไม่สงสัยในพระองค์ ความรักที่แสนมั่นคง โอบล้อมชีวิตของข้า พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป พระหัตถ์ที่อ่อนโยน ทรงประคองข้าไป ครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานครับ สาธุการข้าแต่พระเจ้าผู้ใหญ่ยิ่งสูงสุด ขอบพระคุณโมทนาพระคุณของพระเจ้า ที่พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าพระบิดาผู้ทรงเอาพระทัยใส่ในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย เรารู้ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเฝ้าดู ห่วงใยและทรงนำพาชีวิตของเรา พระหัตถ์อัน ทรงฤทธิ์ของพระเจ้าและพระหัตถ์ที่อ่อนโยนของพระองค์ทรงประคองทรงนำพาทรงปกป้องชีวิตของเรา ขอบคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงโปรดประทานพระคำซึ่งเป็นคำสัญญาให้ข้าหลายสามารถที่จะไว้วางใจในพระองค์ ขอทรงโปรดอวยพรให้พระสัญญาของพระเจ้าในวันนี้จะเป็นเหตุให้เราหลายมีกำลังและมีความมั่นใจในการติดตามองค์ผู้เป็นเจ้าต่อไป อธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูเจ้า อาเมน ครับพี่น้องครับพระสัญญาของพระเจ้าที่มาถึงเราในวันนี้เกี่ยวข้องกับ ผู้ที่ต้องการสติปัญญานะครับพระเจ้าจะทรงประทานสติปัญญา ให้กับเรา ในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อที่5นะครับหลายท่านก็คงจะท่องจำข้อนี้ได้อย่างดีอยู่แล้วนะครับ ถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้า ผู้ทรงโปรดประทานให้แก่คนทั้งปวงด้วยพระกรุณาและมิได้ทรงตำหนิ แล้วผู้นั้นจะได้รับสิ่งที่ทูลขอ อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญา ก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้า ผู้ทรงโปรดประทานให้แก่คนทั้งปวงด้วยพระกรุณาและมิได้ทรงตำหนิ แล้วผู้นั้นจะได้รับสิ่งที่ทูลขอ พี่น้องครับเราได้พบพระสัญญาของพระเจ้าในข้อนี้ว่าพระเจ้าจะทรงประทานสติปัญญา นะครับพระเจ้าจะประทานสติปัญญาให้แก่ผู้ที่ทูลขอต่อพระองค์ นะครับพระเจ้าจะประทานสติปัญญา พี่น้องครับสติปัญญาเป็นสิ่งที่ สำคัญมากๆแล้วก็จำเป็นมากในการที่เราจะดำเนินชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นพระเจ้าให้สติปัญญากับเรานั้น เพื่ออะไรนะครับในบริบทนี้นะครับมีข้ออื่นๆที่สนับสนุนนะครับในเรื่องของสติปัญญา ก็คือว่าพระเจ้าทรงประทานสติปัญญาให้กับเราใช้เมื่อเผชิญกับความยากลำบากพี่น้องครับเวลาที่เราพบกับความยากลำบาก นะเราก็มีความสารวนวุ่นวาย ไม่มีความสุขในชีวิตใช่ไหมครับแล้วก็หลายครั้งทีเดียวเราอาจจะ หาทางออกของปัญหาโดยที่เป็นทางออกที่ผิดที่ไม่ถูกต้องเพราะฉะนั้นการมีสติปัญญาในช่วงเวลาแห่งความยากลำบากเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับโดยเฉพาะในช่วงเวลานี้ก็เป็นช่วงเวลาที่ ความยากลำบากมาเยือนทั่วโลกนะครับแล้วก็ระยะยาวด้วยเกี่ยวข้องกับเรื่องของ การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 เพราะฉะนั้นในสถานการณ์ที่ยากเนี่ยต้องการสติปัญญานะครับพระคัมภีร์บอกว่าเมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดี พี่น้องครับจำเป็นนะครับสติปัญญา ที่เราจะมีนะฮะในการที่เผชิญกับความยากลำบาก และก็สติปัญญาที่ช่วยให้มีความหนักแน่นมั่นคงในความเชื่อ พี่น้องครับการที่เราได้สติปัญญาจากพระเจ้าเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ว่าให้เราเป็นคนที่มีความรอบรู้มีความเฉลียวฉลาดเพื่อที่จะสามารถทำมาหากินแล้วก็ประสบความสำเร็จ ในชีวิตในโลกนี้ไม่ใช่เป้าหมายอย่างนั้นนะครับแต่ว่าเป้าหมายนั้นเพื่อที่จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถที่จะรักษาความเชื่อ การใช้สติปัญญาเพื่อที่จะรักษาความเชื่อซึ่งสำคัญที่สุดที่พระเจ้าได้ประทานให้แก่เราที่พี่น้องมีอยู่ ความเชื่อจะต้องหนักแน่นมั่นคงนะครับนั้นถ้าเราไม่ได้ใช้สติปัญญาแบบพระเจ้า นะความเชื่อของเราก็จะ เสียหายนะหรือว่าหมดไปหรือว่าเราอาจจะดำเนินชีวิตนอกเหนือไปจากน้ำพระทัยของพระเจ้านะครับเพราะฉะนั้น ที่เราต้องมีสติปัญญาก็เพื่อที่จะรักษาความเชื่อไว้ให้มั่นคง นะครับ ในข้อที่3บอกว่าเพราะท่านทั้งหลายรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคง นะครับปัญหาเกิดขึ้นก็เป็นการทดลองความเชื่อด้วยแต่ถ้าเราไม่ใช้สติปัญญาของพระเจ้าความเชื่อนั้นจะไม่หนักแน่นจะไม่มั่นคงนะครับจะเลลวนหรือว่าจะเขาเรียกว่าอ่อนไหวไปนะครับ ผิดไปจากน้ำพระทัยของพระเจ้าประสงค์ที่ประทานความเชื่อให้แก่เรา และสติปัญญาที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าสติปัญญาที่จะช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีพร้อม นะครับ และเกิดผลเพื่อพระเจ้าได้ นะครับไม่ว่าสถานการณ์ที่ยากลำบากก็ตามนะครับ เมื่อเราใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตติดตามพระเจ้าในความเชื่อความเชื่อชีวิตของเราเองก็จะมีชีวิตที่ดีพร้อมแล้วก็ยังสามารถเกิดผลเพื่อพระเจ้าได้ด้วยนะครับในข้อที่4และจงให้ท่านทั้งหลายและจงให้ความมั่นคงนั้นบรรลุผลอันสมบูรณ์เพื่อท่านทั้งหลายจะเป็นคนดีพร้อมมีคุณสมบัติครบถ้วนไม่มีข้อบกพร่อง การที่มีชีวิตนะครับในความยากลำบากหรือเผชิญ สิ่งต่างๆในโลกนี้การล่อลวงการทดลองต่างๆนะครับ จะทำลายชีวิตของเราทำลายความเชื่อของเราทำให้เรามีความบกพร่องมีชีวิตที่เต็มไปด้วยมลทินบาปนะครับส่วนเรื่องการเกิดผลไม่ต้องพูดถึงนะครับถ้าเราไม่สามารถรักษาชีวิตในทางที่ถูกต้องดีงามตามน้ำพระทัยของพระเจ้าเราเองก็จะไม่สามารถเกิดผลแต่นี้ต้องมีสติปัญญาและก็การมีสติปัญญาจะช่วยให้เราสามารถที่จะบรรลุผลตามน้ำพระทัยของพระเจ้ามีชีวิตที่ดีพร้อมไม่มีข้อบกพร่องและก็เกิดผลเพื่อพระเจ้า และเงื่อนไขในการที่จะรับพระสัญญานั้นก็ อยู่ในข้อนี้ด้วยนะครับในข้อ5ข้อ6บอกว่า ถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้า นะครับพระเจ้าผู้ทรงโปรดประทานให้แก่คนทั้งปวงด้วยพระกรุณา นะครับ ไม่ได้ทรงตำหนิพระเจ้าไม่ได้ตำหนิเรานะครับเวลาที่เราขาดสติปัญญาแต่เราต้องทูลขอจากพระเจ้า นั้นเงื่อนไขก็คือขอจากพระเจ้า นะครับเราขอจากพระเจ้าแล้วเวลาที่เราขอสติปัญญาจากพระเจ้าก็อย่าลืมที่จะคิดถึงเป้าหมายที่เราขอ นะครับเหมือนกับกษัตริย์โซโลมอนใช่ไหมครับเมื่อทรงพระเยาว์นั้นได้เป็นกษัตริย์ก็ไม่รู้จะปกครองบ้านเมืองอย่างไรเขาก็ขอสติปัญญาจากพระเจ้าในการที่จะปกครอง บ้านเมืองปกครองประชาชนนะครับให้มีความรู้ความเข้าใจในการบริหารจัดการนะครับในข้อที่8ก็ยังแนะนำบอกว่า แต่จงให้ข้อที่6ไปนะครับแต่จงให้ผู้นั้นทูลขอด้วยความเชื่ออย่าสงสัยเพราะผู้ที่สงสัยเป็นเหมือนคลื่นในทะเลซึ่งถูกลมพัดซัดไปมาผู้นั้นจงอย่าคิดว่าจะได้รับสิ่งใดจากพระเจ้าเลยเขาเป็นคนสองใจไม่มั่นคงในบรรดาทางที่ตนประพฤตินั้นพี่น้องครับจิตใจของเรานั้นเป็นสิ่งที่สำคัญและก็พระเจ้าทรงทราบว่าจิตใจของเรานั้นเป็นอย่างไร นั้นการที่เราขอสติปัญญาจากพระเจ้าและที่พระเจ้าจะทรงโปรดประทานให้เราต้องแน่ใจนะครับแล้วก็มีความเชื่ออย่าง มั่นใจมั่นคงว่าเราต้องการที่จะใช้สติปัญญาแล้วก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะทำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าไม่ใช่สงสัยไม่ใช่ลังเลใจนะครับไม่ใช่เพื่อสิ่งหนึ่งสิ่งใดซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าเพราะฉะนั้นนะครับอย่าให้เราเป็นคนสองใจ นั้นการเป็นคนสองใจนะครับ ไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านั้นพระองค์จะไม่ประทานสติปัญญาให้กับเรา พี่น้องครับเราได้พบพระพรของพระเจ้าซึ่งเป็นพระสัญญาพระเจ้าจะประทานสติปัญญาให้กับเราช่วยเราในการดำเนินชีวิตในความยากลำบากท่ามกลางสถานการณ์ยากลำบากรักษาความเชื่อให้มั่นคงและก็เกิดผล ที่ดีเราทูลขอด้วยความเชื่ออย่าสงสัย เอาละครับเรามาถึงหัวข้อที่เราอยากจะอธิษฐานก็คือหัวข้อเดิมยังเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับสถานการณ์การแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 ซึ่งยังหนักหนาสาหัสนะครับให้เราทุ่มเทและก็มอบสิ่งนี้ไว้กับพระเจ้านะครับอธิษฐานทุกๆวันเพื่อสถานการณ์นี้จะคลี่คลายในเร็ววันนะครับ อธิษฐานเพื่อคริสตจักรคริสเตียนพี่น้องของเราที่จะมีความตั้งใจในการดำเนินชีวิตกับพระเจ้ามั่นคงในความเชื่อและก็ใช้สติปัญญาซึ่งมาจากพระเจ้านะครับที่เราสามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้มั่นคงแล้วก็ยังมีชีวิตที่ดีที่เกิดผลเพื่อพระเจ้าได้ เราขอบคุณพระเจ้าที่เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาเราได้เสนอให้อธิษฐานเผื่อสำหรับสถานการณ์ การยิงสู้รบนะครับในประเทศอิสราเอลนะครับกับกลุ่มปาเลสไตน์ก็ขอบคุณพระเจ้านะครับในเช้านี้ได้ข่าวจากทีวีว่ามีการทำสัญญาหยุดยิงนะครับอย่างไรก็ตามก็ขอให้สามารถที่จะยุติ การยิงการทำลายล้างผลาญนี้นะครับให้ หมดไปจบไปนะครับจริงๆนะครับให้เราอธิษฐานเพื่อต่อเนื่องนะครับแต่ว่าเราก็ขอบคุณพระเจ้าที่มีสัญญาที่ดี นะครับสุดท้ายก็อยากจะอธิษฐานเพื่อ อีกครั้งหนึ่งนะครับเมื่อเช้าผมเพิ่งติดต่อ ทางครอบครัวของอาจารย์ณัฐพงศ์อาจารย์ต่อยนะครับสุธาพจน์นะครับซึ่งเป็นเพื่อนผู้รับใช้พระเจ้านะครับท่านเองก็รับใช้พระเจ้าอยู่แถวๆเดิมบางนางบวชเนี่ยฮะสุพรรณบุรีก็อุบัติเหตุนะครับมีรถปิกอัพเฉียวมอเตอร์ไซค์นะครับอุบัติเหตุหนักเลยทีเดียวนะครับมีกระดูก ซี่โครงหักหลายซี่นะครับแล้วก็ไปทิ่มที่ปอดนะครับก็อันนั้นรอการผ่าตัด ยังรออยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้ก็มีอาการแทรกหลายๆอย่างนะครับยังอยู่ในห้องปลอดเชื้อนะครับก็ฝากอธิษฐานเพื่อที่จะฟื้นฟูให้มีร่างกายแข็งแรงขึ้นมาก่อนนะครับในเช้าวันนี้เห็นลูกสาวบอกว่ามีการฟอกไตอยู่นะฮะมันเกี่ยวข้องกันก็ฝากอธิษฐานเผื่อเรื่องความดันโลหิตเรื่อง อะไรต่างๆนะครับแล้วก็ยังต้องการการบริจาคโลหิตนะครับ ที่จะช่วยเตรียมสำหรับการผ่าตัดด้วยขอฝากเป็นพิเศษเลยนะครับอาจารย์ณัฐพงศ์ สุธาพจน์นะครับหรือว่าอาจารย์ต่อยนะครับกับครอบครัวนะครับขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรแล้วก็นำพาในการรักษาให้แข็งแรงขึ้นแล้วก็หายดีแล้วก็จะได้รับใช้พระเจ้าด้วยกันต่อไปนะครับขอมอบไว้กับพระเจ้าฝากให้พี่น้องอธิษฐานเพื่อเป็นพิเศษนะครับขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระสัญญาของพระเจ้าที่มาถึงเราในวันนี้นะครับในวันพรุ่งนี้เราจะกลับมาติดตามทบทวนดูพระสัญญาของพระเจ้าอีกต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรนะครับสวัสดีครับ